Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ฐานประกันสังคมใหม่นะครับส่งประกันสังคม ยี่สิบห้า ปีได้บำนาญ แปดพันห้าสิบ บาทต่อเดือน ไม่ต้องไปทำงานจนตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่าคอมเมนต์มาว่าเยี่ยมฐานใหม่นะครับส่ง ยี่สิบห้า ปีได้บำนาญ แปดพันห้าสิบ บาทต่อเดือน ไม่ต้องทำงานจนตายแล้วเรานะครับฐานใหม่หมายความว่ายังไงนะครับ อย่างที่เราท่านท่านทราบกันดี ถ้าใครไม่ทราบนะครับ เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ประกันสังคมนะครับมีคาดการณ์นะครับ การปรับเพดานฐานเงินสมทบหรือค่าจ้างนะครับ จากเดิมนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ณ ปัจจุบันจะคาดการณ์ปรับปี หกเก้า คือปีหน้านะครับ ปรับเป็นฐานนะครับสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นั่นหมายความว่าใครเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยจะถูกหักประกันสังคม แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ โดยคาดการจะได้บำนาญนะครับสำหรับฐานสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ได้บำนาญส่ง ยี่สิบห้า ปีได้ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนั่นเองนะครับ แต่นะครับการปรับฐานไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ปรับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแค่ สาม ปีนะครับ ในปี เจ็ดสอง ถึงปี เจ็ดสี่ นะครับ จะปรับฐานสูงสุดอีกครั้งหนึ่งเป็น สองหมื่น บาทนะครับ นั่นก็คือคุณจะต้องส่ง หนึ่งพัน บาท ถ้าใครเงินเดือนเกิน สองหมื่น ขึ้นไป และบำนาญที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ด้วยฐานนี้คือ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน ยังไม่จบนะครับ สุดท้ายแล้ว การปรับฐานครั้งสุดท้ายคาดการจะปรับปี เจ็ดห้า เป็นต้นไปนะครับ คือฐานสูงสุด สองหมื่นสามพัน บาท ใครที่เงินเดือนเกิน สองหมื่นสามพัน บาท จะถูกหักประกันสังคม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คาดการจะได้บำนาญนะครับ แปดพันห้าสิบ บาทต่อเดือนนั่นเอง การปรับฐานนั้นนะครับ นอกจากจะ จ่ายเพิ่มแล้วสิทธิประโยชน์อื่นๆ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเงาตามตัวไปด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วย โดยเราดูกันที่ฐานสูงสุดนะครับ ที่คาดว่าจะเป็นเจ็บป่วยนะครับ จากเดิมได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ จะปรับสูงขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน คลอดบุตรได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้ง ทุพพลภาพได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สงเคราะห์กรณีเสียชีวิตได้ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ว่างงานได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท บำนาญส่งมา สิบห้า ปีจะได้ สี่พันหกร้อย บาท บำนาญส่ง ยี่สิบห้า ปีจะได้ แปดพันห้าสิบ บาท เพราะนั้นคาดการณ์นะครับ เราเนี่ยยิ่งทำงานเยอะก็จะยิ่งได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าทำงาน สามสิบ ปีละนะ ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยประมาณ นะครับคาดการณ์ว่าการปรับฐานครั้งนี้นะครับจะช่วยทำให้โอกาสที่คุณจะได้รับบำนาญหลัก แปดพัน นะครับ เจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับในระยะเวลาการส่ง ยี่สิบห้า ปีโดยประมาณนะครับก็จะมีสูงขึ้นนั่นเอง ยี่สิบห้า ปีมันเป็นค่าเฉลี่ยที่ทุกคนเนี่ยน่าจะทำงานถึงกันอยู่อะนะครับโดยประมาณและบางคนอาจจะทำงานมากกว่า สามสิบ ปีก็ยิ่งได้รับบำนาญที่เยอะขึ้นนะครับโดยได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับนี่คือการคาดการณ์และคาดหวังนะครับของทุกๆท่านก็ใครเห็นประเด็นเป็นไงบ้างนะครับลองแชร์กันเข้ามาดูซิว่านะครับความคิดความเห็นของท่านนะครับเป็นเช่นไรนะครับอย่างไรนะครับเห็นต่างเห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับแชร์กันเข้ามาได้เลยแต่ผมคาดว่าคาดการณ์เนี่ยปีหกเก้าจะมีการปรับจริงๆรอบนี้ปรับจริงๆละมันจะไม่เหมือนรอบช่วงปรับปีหกเจ็ดนะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะปรับแต่ไม่ได้ปรับนะครับแต่รอบนี้น่าจะปรับอยู่นะครับก็ลองดูนะฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับเมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไปกรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไปยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จเมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับเมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ